Subaru Forester ครับ พร้อมด้วยชุดแต่ง เอส ที ไอ ล้อตัวนี้เปลี่ยนเป็นขอบ สิบเก้า นะครับ
ก็ไม่สะเทือน
ยางสองสี่ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า เป็นยางของ Michelin Primacy สี่ ครับ วาย สี่ กระจังหน้าเปลี่ยนนะครับ ชิ้นบนชิ้นล่างก็ขอบบนขอบล่างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวซี่กระจังตัวนี้ก็จะเป็นดำด้านครับ ตัวกรอบไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ทำสีเอานะครับ เพื่อให้รับกับชุดแต่งกับ part กับกระจัง ชุดกันชนครับ แล้วก็ชุดลิ้นข้างหน้าตรงด้านใต้นะครับ ชุดตัวรีดลมนะครับ ที่จะอยู่ทั้งสองฝั่งทางด้านหน้า ชุดสเกิร์ตข้างรถครับที่เป็นสีแดงแล้วก็ข้างล่างสีแดงเปลี่ยนยกชิ้น และจะมีตัวนี้ครับ ชายด้านล่างนะครับ มีทั้งประตูหน้าตรงประตูหลังแล้วก็ฝั่งข้างบนเนี่ยครับ ชิ้นหลังตัวนี้ก็เปลี่ยนยกชิ้นครับ ที่อยู่ทางด้านหลังรถ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ การด้านหลังจะมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ลองมาชมคันจริงได้ครับที่ Subaru นครินทร์ติดต่อผมก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า สี่ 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 ครับผม สนใจรายละเอียดเน้นโทรหานะครับผม ไม่ซื้อไม่ว่ากัน โทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับ